วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัย พระเจ้าสถิตกับท่าน ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารีมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัย พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารีมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตาย
ป้าจะก็ไม่อยากจะมา
วัน
ถัดมาร้องไห้ เขาอยากเล่นของเล่น
พระเจ้าสถิต กับท่าน
นี่จะไปนี้
พระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารีมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
มารี
เปี่ยมด้วยพระหฤทัย พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซู
ใส่เสื้อลายดีว่ามีเสื้อเปลี่ยน
ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารีมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัย พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก
จืดดังเบิ้ลแหละตอนนี้ตัวอยู่ไหน
มารดาพระเจ้าโปรดภาวนา
ไปแบบนี้
ทั้งหลาย
อายเนาะญาติเนาะเห็นคน
บัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
วันทามารีเปี่ยมด้วยพระหฤทัย พระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระ สตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารีพระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตายอาเมนพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาพระ และพระบุตรและพระ วิญญาณโลกตลอดนิรันดร อาเมน
ยังหลายอยู่ด้วยเนี่ยอายับ
ก็ทรงดอกไม้ พระคริสต์นั้นสวรรค์ เด่น พระคริสต์เป็นพระเจ้าแห่งไทย จุดเอง พระคริสต์ องค์พระเจ้า เชิญพวกเราต้อนรับคำสา องค์พระเจ้าเสด็จลง